โอเคครับวันนี้ ก็ เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผมจะไปปีนผึ้ง ต้นเดียว15รังนะครับผมพอดีผม ได้ของเล่นใหม่มาจากพี่ในเพจขายอุปกรณ์โรยตัวนะครับผม จำชื่อแกไม่ได้เลยใจแกดีมากเลยนะครับแกก็แนะนำอุปกรณ์ที่ safety ได้มาตรฐานแล้วก็ราคา ประหยัดนะครับผม สำหรับชุดนี้ก็ ไม่ถึงหมื่นนะผมที่พี่แกจัดให้ผมมานะผมก็ถือว่าเพิ่ม ความปลอดภัย เป็นร้อยเท่าเลยนะผมหลังจากที่เรา ตีผึ้งโดยที่ว่าไม่ใช้เชือกอุปกรณ์ safety อะไรเลยพอผม มาลองใช้ดูแล้วเพิ่มความมั่นใจให้เยอะเลยนะครับผม ความปลอดภัยก็สูงทำให้ทุกคนที่บ้านก็รู้สึกโล่งใจด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาลอง สาธิตการโรยตัวให้ดู เท่าที่อุปกรณ์เท่าที่มีนะครับผม ก็ถือว่า ภูมิใจครับกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ สำหรับ ใครที่ พรานผึ้งทั้งหลายที่ ตีผึ้งอยู่นะผมดูคลิปผมไว้แล้วก็ ไปหาอุปกรณ์ชิ้นนี้มาเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์เฟซของพี่เขาไว้ ใต้โพสต์นะผมก็ถือว่าจำเป็นนะครับเราทำอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงก็ต้องหาอะไรที่ save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมเพื่อความปลอดภัย ผมก็มี ประสบการณ์นะครับเคยตกต้นไม้หลังหักมาแล้วดูนี่เลยครับผม ก็ ทำอาชีพนี้เพราะใจรักจริงๆนะผมยังไงก็ฝากอยากจะแชร์ สิ่งดีๆให้กับนายพรานทุกท่านได้เอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมก็ มันก็ไม่มีอะไรมากครับก็มี Carabiner 2-3 ตัวแล้วก็ชุด เข็มขัดครึ่งท่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง full body ก็ได้ครับผมแล้วก็มีเชือก สำหรับ ทำ VT สัก2เส้นนะครับผมพี่เขา ให้คำปรึกษาพี่เขาใจดีมากๆนะผมไม่รู้เรื่องก็ไปสอบถามพี่เขาได้เลยผมก็ไม่รู้เรื่องไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาเลยนะผมก็พี่เขาให้ปรึกษาให้คำแนะนำดีมากเลยนะผมก็ส่งของก็ส่งไวส่งตามจริงนะผม ก็ ดูครับความ กระทัดรัด ประโยชน์ของมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอผึ้ง ปลายกิ่งที่ยื่นออกไปไกลๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีเชือก safety นะเราไปไม่ได้แน่นอนแต่ว่าถ้าเรามีเชือก safety นะครับเราก็ จะอาศัยตอกทอยขึ้นไปบนยอดที่สูงกว่าแล้วก็พาดเชือกนะครับผมพาดเชือกเส้นนี้แล้วก็ใส่เข็มขัดชุดนี้แล้วก็เราไต่ไปปลายกิ่ง เพราะว่ากิ่งมันจะไม่รับน้ำหนักเราแต่เชือกนี้จะรับน้ำหนักเราแทนนะครับผม ก็ดูครับ ถ้าเราไม่ดึงเชือกเส้นนี้ตรงถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไหลเลยเพราะเชือกเส้นนี้มันจะยึดไว้นะครับผมแต่ว่าเวลาเรา ถ้าเราต้องการ ที่ว่าจะปล่อยตัวหรือว่าปล่อยเชือกให้ ยืดมาอีกนะครับเราก็ลูดนะครับ ลูดมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จับเชือกเส้นนี้ไว้ลูดมาอย่างนี้ เห็นไหมครับผม ก็ มันจะมี ชุดนี้มันจะใช้ได้ทั้งปีนนะครับทั้งปีนแล้วก็ ทั้งโรยตัวแต่ผม ใช้เฉพาะจำเป็นงบน้อยนะผมก็ จะใช้เฉพาะโรยตัวนะผมเวลาขึ้นผมก็จะ ใช้วิธีการตอกทอยเอานะครับผม ก็ ฝาก นานาในพรานทุกท่านด้วยนะผมสำหรับ คลิปที่มีประโยชน์และความห่วงใยจาก พราน สมัครเล่นอย่างผมนะผมก็ไม่ถือว่าสมัครเล่นก็ทำมาหลายปีแล้วมานานแล้วนะผมก็ชีวิตก็ อาศัยอยู่กับป่ามาโดยตลอดนะครับผมก็หลังจากมารู้จัก อุปกรณ์แบบนี้ก็รู้สึกว่า อยากจะแบ่งปันให้นานาในพรานทุกท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ